สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในหน่วยวันแม่แห่งชาติค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะมีวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะ ก็คือวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งจะตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า ค่ะเด็กๆ จึงถือให้วันที่ สิบสอง สิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันแม่นั้นมีดอกไม้ประจำวันแม่ด้วยนะคะ นั่นก็คือดอกมะลินั่นเองค่ะ ดอกมะลิเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก และมีอย่างยาวนานตลอดไป เปรียบเสมือนสีและกลิ่นของดอกมะลิที่ขาวตลอดเวลาและหอมอบอวลตลอดทั้งวันทั้งคืน ดังความรักที่แม่มีให้ลูกตลอดไปค่ะ ความสำคัญของวันแม่ วันแม่แห่งชาติเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ ที่เราจะต้องระลึกถึงพระคุณของแม่ ผู้ให้กำเนิด แม่ผู้เลี้ยงดู และแม่ของแผ่นดินค่ะ เพราะแม่เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิต เป็นผู้อุ้มชู เลี้ยงดูเราตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ค่ะ การปฏิบัติตนในวันแม่แห่งชาติทำได้ง่ายๆเลยนะคะเด็กๆ เช่น บอกรักคุณแม่ กอดคุณแม่ มอบพวงมาลัย หรือว่าการ์ดอวยพรให้คุณแม่ค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมเป็นเด็กดี ช่วยเหลือตนเองในสิ่งที่ง่ายๆ เช่น เลี้ยงน้อง อาบน้ำเอง แต่งตัวเอง หรือช่วยคุณแม่ทำงานบ้านง่ายๆ ด้วยตนเองได้ค่ะ การแสดงความรักกับคุณแม่สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมบอกรักคุณแม่ทุกวันนะคะ วันนี้ ขอให้เด็กๆมีความสุขกับคุณแม่นะคะ
หนูขอวันทา บูชาผู้มีพระคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงเราให้อบอุ่น เมตตากรุณทุกอย่าง อุ้มท้องเก้าเดือนแม่คอยระวังอยู่ทุกก้าวย่างคลอดลูกเจ็บปวดจนร้องครางพออุ้มลูกวางอ้อมอกเปรมปรี น้ำนมมารดา กลั่นมาจากเลือดในสวงให้ลูกดื่มกินท่านไม่เคยห่วง รักเราดังดวงฤดี ป่วยร้องงอแงพ่อแม่กังวลคอยอุ้มพัดวีผ้าอ้อมเปรอะอึเปื้อนเหม็นชีเปลี่ยนให้ไม่มีรังเกียจเดียดฉัน ลูกเปรียบดังเหมือนดวงใจแม่พ่อรักเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ ดูแลคุ้มครองป้องกัน ในแดนโลกนี้ไม่มีรักใดเทียมทัน ความรักพ่อแม่เท่านั้น คือความรักจริงไม่คลาย หนูขอทำดี บูชาบิดามารดาบุญคุณท่านล้นดินท่วมแดนฟ้า เหนือกว่าคำบรรยาย กราบเท้าวันทาขอแทนคุณท่านจนวันชีพวายตราบเท่าแก่ดูแลใกล้กายเพื่อลูกหญิงชายตระหนักบุญคุณ ลูกเปรียบดังเหมือนดวงใจแม่ พ่อรักเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ ดูแลคุ้มครองป้องกัน ในแดนโลกนี้ไม่มีรักใดเทียมทัน ความรักพ่อแม่เท่านั้น คือความรักจริงไม่คลาย หนูขอทำดี บูชาบิดามารดาบุญคุณท่านล้นดินท่วมแดนฟ้า เหนือกว่าคำบรรยาย กราบเท้าวันทาขอแทนคุณท่านจนวันชีพวายตราบเท่าแก่ดูแลใกล้กายเพื่อลูกหญิงชายตระหนักบุญคุณ